เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ทุกคนตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาะแลวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดอันนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆ พ่อลูกจะถึงก็ให้ปิดสนิทเอาพอสบายสบๆใกล้ๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตาแล้วก็ทำจงของเราเนีให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องคนสัตว์สิ่งของให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่วาง ไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะลุงนะให้ปลดให้ปล่อยให้ว่างไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของทําใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมติว่าภายใน ร่างกายของเรานั้นนะประราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับม,ม้ามไตหัวใจใสใหญ่ใสน้อยเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โลง่ลงๆวง่วางๆกลวงภายใน ล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใสหรือเคล้่องรับกรุกโปง่งที่เราอัดลมเข้าไปให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โลง่ลงๆว่างๆกลวงภายใน ลงโลงลงโลงแล้วก็น,น้อมใจของเรานะ่ไปหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนํำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุมาด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ให้เราสมมตออิเอา้วชี้นิ้วกลางลาประวางซ้อนกันและนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นใดทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรองนี้แหละเราเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะต้องรู้จักเอาไว้ เราเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นและเป็นที่เราจะต้องเอาใจของเราเนี่ยมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนีนะ้ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนะเนี่ยเมื่อเรารู้จักว่าฐานที่เจ็ดอยู่ตรงนี้แล้วเราก็แค่เอาใจของเรานะมาทำความรู้สึก ว่าอยู่ในกลางท้องของเราแล้วก็ประมาณเวาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปควานหาว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมันตรงเปละไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะไรต่างๆแค่ทำความรู้สึกว่าใจเราอยู่ตรงนี้ศูนย์กลางกายฐานที่เซึ่งเป็นต้นทางที่ จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนนนิพพานที่พุทธพุทธเจ้าพระอาราหันต์ทั้งหลายท่านผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยท่านกระจะใจนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงเนี้ตรงกลางทองนี่แหละเมื่อท่านผ่านชีวิตในทุกระดับมาแล้วในสังสารวัฏ เป็นมากันเกือบหมดทุกอย่างแล้วชีวิตของชนในระดับชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างก็เป็นมาหมดเศรษฐียาจกวดีพกพระราชผู้ปกครองประเทศก็เป็นกันมาหมดเป็นทั้งหญิงเป็นทั้งชายก็เป็นกันมาแล้วมากบ้างน้อยบ้างเพราะฉะนั้น ท่านเหล่านั้นก็เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายชีวิตในสังสารวัฏท่านก็สแสวงหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากชีวิตในสังสารวัรซึ่งในที่สุดท่านก็ค้นพบได้ว่าต้องปลดต้องปล่อยต้องวางความผูกพันยึดมั่นถือมั่น ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายต้องปลอดขังบนต้องสังัดจากรามและอกุศลธรรมละนิวรณ์ทั้งห้าจะเริ่มต้นเอาใจมาหยุดไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละท่านจะหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งนงไปเรื่อยๆ เมื่อใจไม่ผูกพันกับสิ่งใดใจก็จะหยุดนิ่งถูกส่วนเขา้าซึ่งถูกส่วนนี้มันจะเป็นไปเองเมื่อไม่ผูกพันต่อสิ่งใดพอถูกส่วนก็จะตกศู์เข้าไปสู่ภายในแล้วก็จะพบดวงธรรมดวงแรกลอยขึ้นมา มาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดซึ่งจะเห็นชัดเจนในตอนนี้เมื่อดวงธรรมดวงแรกหรือความบริสุทธิ์เบื้องต้นน้ปรากฏเกิดขึ้นเป็นดวงใสๆคล้ายดวงแก้วกลมรอบตัวอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ ย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันปรากฏเกิดขึ้นที่กลางกายเนะี่ยอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ยังอยากระดับพระทิศยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่านั้นหรือถ้ากัฟองไข่แดงของไก่จะใสบริสุทธิ์เหมือนน้ำใสๆบ้างเหมือนกระจกคันช่องทรงเงาหน้าบ้างเหมือนเพชรที่เจริญในแล้วบ้างหรือยิ่งไปกว่านั้นทำดวงนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ละมงคลเทพุณีสดันทัโรผู้คนพบพิชาธรรมกายท่านเรียกว่าดวงธรรมมานุปัสสนาสติปฐานหรือดวงปฐมมรรคและว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายะตนานิพพานจุดเริ่มต้น หรอหนทางเบื้องต้นได้เห็นต้นทางแล้วถ้าปฏิบัติถึงตรงนี้เห็นดวงใสตรงทางที่เจ็ดนั่นละคือดวงปฐมอมมัคเป็นต้นทางไปสู่อายตนนนิพพานและหลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้หยุดใจอย่างเดียวแล้วสภาวะธารมต่า,างๆก็จะบังเกิดขึ้น หยุดจ่ในกลางดวงเพราะดวงที่ใสเนี่ยมันน่าหยุดใสเกินใสใสบริสุทธิ์สวยงามมากมากกว่าเพชรที่เจริญในแล้วนะแล้วก็จะเห็นไปตามลำดับเือดวงธรรมนั้นจะขยายออกไปแล้วก็จะเห็นดวงธรรมดวงถัดๆไป ซึ่งมีทั้งหมดรวมแล้ว6ดวงเป็นหนึ่งชุดท่านก็จะมีชื่อเรียกหัดวงถัดไปเรียกว่าดวงศีในกลางดวงศีมีดวงสมาธิกลางดวงสมาธิมีดวงปัญญากลางดวงปัญญามีดวงวิมุตติกลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัศนะเป็นชุดชุดละหกดวงซ่อนเงินอยู่ ดวงธรรมที่ละเอียดจะซ่อนอยู่ในกลางดวงธรรมที่ยากกว่าธรรมทั้งหกดวงนี้เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างกายต่อกายและเป็นเครื่องกลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์จนกระทั่งเขาถึงกายถัดไปก็จะเห็นกายในกายเข้าไปเรื่อยๆเห็นกายมารดะเอียดกายทิศ หย,ยาบกยาย,ากยทิพย์ละเอียดกายูปภพหยาบกายรูภพรมละเอียดกายอรรถภพหยาบกายรูปพรมละเอียดกายทำโคตภูหยาบกายทำโคตภูละเอียดกายทำโสดาบัญหยาบกายทำโสดาบันละเอียดกายทำโสดาบัญหยาบเรียกว่าโสดาปฏิมักถ้ากายทำโสดาบันละเอียดก็เรียกว่า โสดาปฏิพุล้วกาจะเข้าถึงกายธรรมพะสกทาคามีหยากกายธรรมพะสกทาคามีละเอียดกายธรรมพระอนาคามีหยาบก,กายธรรมพระอนาคามีละเอียดกายธรรมพระอรหัสตหยาบกายธรรมพระอรหัตะละเอียดทั้งหมดรวมแล้วเป็น18กายนับจากกายหยาบนี้ไป จะซ้อนกันอยู่ภายในเป็นกายซ้อนกายกายในกายซ้อนซ้อนกันเข้าไปกายที่ใหญ่กว่าบริสุทธ์กว่าจะซ้อนอยู่ในกายที่เล็กกว่าและหยาบก,กว่าเป็นชั้นชั้นกันเข้าไปอย่างนี้กายเป้าหมายคือกายทำอรหัตตผลเป็นพระธรรมกาย เกดบวตมูมประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษรบบทวนทุกประการหน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาซึ่งจะเป็นกายที่หมดกิเลสอาสวะแล้วก็ไปอายตนานพปานได้นั่นคือกายเป้าหมายเป็นกายสุดท้ายโดยมีดวงธรรม ปฐมมมัคธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นจุดเริ่มต้นระหว่างกลางก็คือกายธรรมต่างๆมีกายธรรมโคตภูซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรานะที่หน้าตักหย่อนกว่าห้าวานิดหน่อยเกตตบวตูม ตั้งอยู่บนจอมก็หม่อมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของมหาบุรุษอยู่บนพระเศียรที่มีเส้นประศกเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณน,นาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเลียงรายอยู่บนพระเศียรอยู่บนพบระวรกายมหาบุรุษนั่นละคือกายพุทธรัตันนะ กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วในกลางกายพุทรรธรันนะก็จะมีธรรมรัตนะซึ่งเป็นกลางแห่งความรู้เป็นดวงใส,สในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังกร,รนันนะเป็นกายธรรมขคตขูละเอียดซึ่งโตเท่ากันแต่ว่าละเอียดกว่าใสาบริสุทธิ์ทีเดียว นี่คือตัวพระรันาตนตรัยหละเป็นพระรันาตนตรัยภายในสมมตสี่ผลสีนิพพานหนึ่งก็จะเริ่มมาจากปัสสดาบันกายทำปัสสดายหยาบก,ก็คือกายทำปัสสดาปฏิมักนั่นแหละกายทำปัสสดาบันละเอียดก็คือกายทำปัสสดาปัสดาปฏิผลมรรคผลนี่เขาเริ่มมนตรงนี้ ความเป็นพระอริยัจา้าหน้าตาักทจเท่า,าก,กับห้าวาสูงห้าวาจากแผ่นจานกันไปถึงปลายดอกบัวตูมห้าวานับความกวาม้างความสูงเท่ากันแล้วกายธรรมปสกิตรคามีจะซ่อนอยู่ในกลางกายธรรมโสดาบานนั้นหน้าตักสิบวาสูงสิบวาลักษณะเหมือนกันต่างแต่ความใสและความใหญ่ ความบริสุทธิ์ที่หลุดพ้นจากกิเลสเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ในกลางกายธรรมพระสกิตาคามีก็จะมีกายธรรมพระนาคามีหน้าตัก15วาสูง15วาโตใหญ่เพิ่มขึ้นละกิเลสได้มากขึ้นกตังถึงกายธรรมบรหัตหน้าจักยี่สบวาสูง20บวา ทั้งารหัตมักหรือ,อารหัตพจนหรือกายาราธรรมอรหัตหยาบหรือกายาราธรรมอรหัตละเอียดอันเดียวกันมักสี่พสีเขาเริ่มตน้นจากปโสดาบานนันเรื่อยไปเลยถึงกายาราธรรมอรหัตสีคู่รวมแล้วเป็น8 8ดแดกายหรือ8บุรุษที่เราสวดหมนต์กัน8 กายแปดผลก็จะละกิเลสออจะกูลโลภโทสะโมหะซึ่งเป็นมีลากเงาคืออวิชชาหลุดกันเป็นจัจ้นๆกันเข้าไปนี่ก็คือภาคทฤษฎีที่มีอยู่ในตัวของเราเราจะต้องปฏิบัติทำให้ไปถึงณนะตรงนั้นเมื่อก็ถึงได้แล้ว จิตจะบริสุทธิ์หลุดพ้นจากบาปอากุศลธรรมต่างๆไปเรื่อยๆเป็นการล้างบาปโดยตัวของตัวเองและผลที่ได้คือความสุขที่เกิดขึ้นต่างจากการล้างบาปโดยวิธีการอื่นที่มีผู้ล้างให้ยังไม่รู้จักเลยว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามันสะอาดจริงไหมเพราะไม่เห็นผลแห่งความบริสุทธิ์ของกายและใจเป็นความรู้ที่เลื่อนลอยแต่ถ้าหากสะอาดบริสุทธิ์นั้นเเราจะต้องสัมผัสได้มีประสบการณ์ว่ามันบริสุทธิ์และผลแห่งความบริสุทธิ์คือความสุข ที่ยิ่งใหญ่กว้างขวางเป็นอิสระและความรอบรู้ในเรื่องราวความเป็นจริง,งชีวิตทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายรวมทั้งจะมีมหากรุณาเกิดขึ้นคืออยากให้พื่นมนุษย์ทุกคนได้เข้าถึงอย่างนี้หลุดพ้นจากกิเลสสวะเช่นเดียวกับเราในแง่ของการปฏิบัติกัน ลูกทุกคนจะต้องปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็แค่ทำใจหยุดนิ่งๆในกลางกายฐานที่เจ็ดหรือจำง่ายๆกลางทองโนะดยอใจเนี่ยมาอยู่ตรงนี้จะมีจะผูกพันไว้ด้วยภาพภายในหรือที่เรียกว่าบริกรรมในมิตรเพื่อจะได้ไม่ไปทำไปคิดเรื่องอื่น เป็นโดวงใสๆเป็นเพชรสักเม็ดใสๆก็ได้หรือเป็นพระแก้วใสๆที่เราคุ้นเคยนั่แหละให้ใจเนี่ยมาเกาะอยู่ที่ตรงนี้คิดเรื่องนี้เรื่องเดียวอย่างสบายๆให้มีสติมีความสบายแล้วก็สม่ำเสมอ แล้วก็ประคองใจด้ยวยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังเรื่อยไปเลยแล้วถ้าเป็นคนช่างสงสัยว่าเมื่อเวลาจิตรวมกันไปแล้วเห็นภาพขึ้นมาจริงๆเมื่อเราลืมตาเห็นวัตถุเนี่ยมักจะมีความคิดว่า นี่มันของจริงแล้วว่าเป็นสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาคิดขึ้นมาแตามีอัยยาัยะเย่งนี้ก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพให้วางใจนิ่งเฉยเฉยเพราะจะนึกเป็นภาพหรือไม่นึกเป็นภาพก็ต่างก็สามารถเข้าไปถึงธรรมภายในหรือสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวได้เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการฝึก เราต้องการให้ใจหยุดนิ่งใจที่แวบ,บไปแวบ,บมามาหยุดนิ่งอยู่ภายในและผลหนึ่งการหยุดนิ่งได้ถูกส่วนก็จะตกศูนย์แล้วเขาถึงดวงธรรมถึงกายภายในกระทั่งพระธรรมกายแต่น้นเบื้องต้นเราจะนึกเป็นภาพดวงใสองค์พระก็ได้จะไม่นึกก็ได้แล้วก็ประกอบประกรรมภาวนา สัมมาอราหังสัมมาอราหังสัมมาอราหังภาวนาไปอย่าให้ช้าอย่าให้เร็วนักเอากะพอดีพอดีกระองสบายโดยเสียงคำเบานาดังออกมาจากในกลางท้องเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนนุ่มนวลอ่อนโยน ดังมาจากกลางทองเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ภายในพร้อมกับนึกถึงภาพดวงแก้วองค์พระอย่างใดอย่างหนึ่งดังกล่าวหรือวางใจนิ่งนิ่งอย่างนั้นเราจะภาวนาเรื่อยไปกี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนา อยากจะห,หยุดนิ่งเฉยๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ให้รักษาใจที่หยุดนิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆอย่างสบาย,บายไม่ว่าจะมีภาพเกิดขึ้นหรือไม่มีภาพก็าตามให้รักษาสภาวะนั้นให้คงที่ไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าหากผลจากการที่เราทำอย่างนี้โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นแล้วมีแสงสว่างปรากฏบ้างมีภาพปรากฏบ้างจะมีอะไรบังเกิดขึ้นปรากฏเกิดขึ้นก็นนตามสิ่งที่เราจะต้องทำคือดูไปเรื่อยๆใช้ๆ อย่างสบายสบายเมื่อเราดูทิวทัศน์โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองให้มองไปเรื่อยๆเ,เหมือนดูทิวทัศ์อย่างสบายๆไม่ว่าปรากฏการอะไรจะเกิดขึ้นให้ลูกทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวใจมันก็จะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปเรื่อยๆมันจะมีสิ่งใหม่ๆมาให้เราดูซึ่งเราก็ต้องดูโดยปราศจากความคิดไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารประสบการณ์ภายในดูเฉยๆนิ่งๆอย่างเดียวให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแล้วลูกจะสมหวังกันทุกๆคนชาวนี้ อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมในการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเข้าถึงพระรัตนาไตรในตัวให้เราทุกคนวางใจหยุดนิ่ง้วยวิธีการดังกล่าวเราถนัดแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นค่อยๆทำไปด้วยใจที่เยือกเย็ยนใจที่บริสุทธิ์ ไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นทำหยุดทำนิ่งอย่างเดียวนะลูกนะแล้วลูกจะสมหวังดังใจชาวนี้ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ